สาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดารา
แรงแซงทุกกระแสแม้แต่ข่าวสงครามครับสำหรับ เรื่องนี้พี่น้องก่อนอื่นเขาจะไปพูดเรื่องผมที่ว่าแรงก็ ทักทายพี่น้องก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านและสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ พบกับผม แอดมิน ของช่องบ้านนอกออนชอนพี่น้องก็สามารถพบปะพี่น้องอีกเครื่องนึงครับวันนี้เขาก็ จะพูดถึงความแรงความปังของ เพลงเพลงนี้พี่น้องที่กำลังมาแห้งแม้แต่ขนาดเป็นเพลงประกอบละครประกอบภาพยนตร์ก็ยังแห้ง นั่นก็คือเพลงเพชรเศร้าดินพี่น้อง เพชรเศร้านี่ดินตัวนี้เปิดออกมา ตอนแรกพี่น้องนอกกับหนึ่งมาแรงครับตอนนี้เป็นหนึ่งมาแรงแต่หนึ่งมาแรงผมได้เพลงหลาอุ๋งอิง เป็นที่เนี่ยชัดว่า อุ๋งอิงก็คือเจ้าแม่หนึ่งมาแรงอยู่แล้วน้องออกเพลงไหน ติดหนึ่งมาแรงทุกเพลงพี่น้อง เป็นหยังเขาเขาว่าตรงสั้น ทุกท่าน ไปย้อนไปเบิ่งอะไรเพลงใดน้องร้องออกมาเป็นอัลบั้มอัลบั้ม อ่าเป็นซิงเกิลพี่น้องเป็นซิงเกิลซิงเกิลแล้วก็ ตั้งแต่น้องปล่อยเพลงออกมานี่ หนึ่งมาแรง หนึ่งวันหนึ่งมาแรงหนึ่งล้านวิวตลอดครับ กับเพลงที่ผมพูดถึงกับเป็นเพลงเพชรเศร้าดินนี่ก็ถือว่าเป็นเพลงเพราะ แต่งด้วยอาจารย์ต่ำนครินทร์ที่เป็น คู่น้องอุ๋งอิงคน คนแรกก็ว่าได้ครับที่จังหวัดศรีสะเกษถือว่า อาจารย์ต่ำนครินทร์นี่ก็ถือว่า แต่งออกมาได้ดีหลายๆเพลงที่ผมฟังเบิ่งเพลงนี้ก็ได้กินใจเหมือนกับเขาชีวิตหลังเองคือกันครับ เขาชีวิตเลยคือเพชรเศร้าดินผู้ใดไปฟังไปฟังเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มุ่งกระแสแรงครับตอนนี้มุ่งสู่ หนึ่งล้านวิวเรียบร้อยอีกบ่กี่วิวก็เป็นหนึ่งล้านวิวแล้วพี่น้องฉะนั้นผู้ใดบ่ทันฟังเข้าไปฟังกันได้ครับว่าเป็นยังไง แต่ว่าเพลงนี้ม่วนครับสามารถดึงเอาไปร้องรำใน เวทีหมอลำได้สบายเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆเพลงแบบ อ่า สู่ชีวิตแล้วก็หาเงินสู่ชีวิตพี่น้อง นี่ขนาดเป็นเพลง ประกอบภาพยนตร์เพชรเท่าดินประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเด้พี่น้อง ยังขนาดนี้เพราะว่าตอนนั้นกับ ปล่อยที่ที่เซอร์มาแล้วก็ถือว่าติดมาแรงคือกันครับ สำหรับเพชรเศร้าดินแต่ว่า นี่ก็แรงแรงก็ถูกข่าวสงคราม สามารถจะจะแตะล้านวิวเลยพี่น้องอีกเมื่อกี้ วิวก็เป็นล้านวิวสำหรับผู้ใดว่าท่านได้ไปฟังไปฟังเบิ่งครับพี่น้องครับผมว่า ม่วนครับผู้ใดฟังแล้วเป็นจังไดคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับแต่ว่าสำหรับผมนี่ อุ๋งอิงร้องเพลงนี้ออกมานี่สุดยอดเลยครับม่วนครับ เสียงน้อง ร้องช้าๆแล้วก็น้องได้เค้นอารมณ์มากคักๆนี่ถือว่าเพลงนี้ สุดยอดสำหรับเพชรชาวดินครับ เอาล่ะครับผมจะว่าเว้าเพชรชาวดินแล้วเพลงเป็นเพลงประกอบแล้วหนังนี่จะพูดถึงหนังคายอ้อตอนนี้ก็มุ่งสู่แปดสิบล้านเลยพี่น้อง ถือว่าร้อยล้านอีกบ่โดน ฉะนั้น เอฟ ซี ทุกคนผู้เฮานี่ไปเบิ่งกันเรื่อยๆครับ อยากเห็นภาคสองภาคกันไปเบิ่งกันไม่ฮอดร้อยล้านนะพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วเบิ่งอีกอาทิตย์ว่างๆหยุดนี่ก็ไปเบิ่งได้ครับ พอยังพอมีเวลาครับเพราะว่ากระแสกำลังมาแรงสำหรับหนังคายอ้อ ขนาดกระทรวงวัฒนธรรมยังจะเอาไป เป็นหนังซอฟต์พาวเวอร์ ประจำภาคอีสานนี่พี่น้องถือว่าสุดยอดครับสำหรับหนังเรื่องนี้ คลิปนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวของวงการหมอลำหรือคลิปความเคลื่อนไหวของอีหลามาฝากพี่น้องแค่นี้ คลิปหน้าพอกันไหมครับ ฝากส่องมาดอกซ่อนไว้นะครับเด้อ เป็นกำลังใจกันด้วยการกดไลค์กด แชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ